สวัสดีพี่น้อง แฟนๆและก็ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และกะบ้านสวนสอนสมนึกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พิเศษ พิเศษสุดๆพี่น้องเอ้ย บริเวณโคกหนองนาพอเพียง อนุสรณ์ คุณตา คำเขืองคุณยายบัวสอนสมนึกเด้อพี่น้องเด้อนี่ มื้อนี้สิมาแจ้งข่าว มาถ่ายทำคลิปนี้ให้พี่น้องได้ชมผลสัมฤทธิ์ ที่เป็นพิเศษสุดอีกผลสัมฤทธิ์หนึ่งแม้ว่า สิมีแค่ นะครับ ครั้งแรก ที่เกิดขึ้น แล้วก็มี นะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะของคู่กัน ผลผลิตที่ว่านั่นก็คือ นะครับเรื่องของกล้วย กล้วยนั่นก็มีหลากหลายพี่น้องเอ๋ยหลายๆสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ ทุกสายพันธุ์ก็มีคุณค่าทางด้านโภชนาการ นะครับมีคุณค่าทางด้าน การบริโภค และก็มีคุณค่าทางด้าน ความเชื่อความศรัทธาทางด้านจิตใจ นี่เป็นวิถีชีวิต เป็นวัฒนธรรม ของคนไทยเฮา กล้วยนะครับ ผลผลิตที่สำคัญ นะครับเคยถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงที่เพิ่นออกใหม่ๆดีใจกันใหม่ๆนะครับ ได้เวลามาหลายเดือนแล้วนะครับ ได้ตัดปีเพิ่นไป เกือบ2 เดือน นะครับหรือว่าน่าจะครบ2 เดือนเพิ่นจังได้ ออก สีเหลืองๆให้เห็นว่าเพิ่นจนสุก ภาษาบ้านเฮาว่าสุกคาเครือนะครับ ที่ว่ากล้วยมงคลนั่นก็คือกล้วย นี่พี่น้องกล้วยหยังน้อพี่น้องน้อนี่พี่น้องเบิ่ง เพิ่งเอาลงมาจากต้นหมาดๆใหม่ๆบางนึ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ลักษณะ คล้ายๆกล้วยตีบ ลักษณะคล้ายๆกล้วยตีบพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ย เพิ่นสุก สุกย้อนว่าปล่อยให้เพิ่นตากแดดโพดบ่แดดแผดแดดเผาเบิ่งแล้วก็เหลืองๆเหลืองส่วนหนึ่งคือสุกแต่ว่าเหลืองส่วนหนึ่งน่าสิจากแดดพี่น้องเอ้ย เฉลยนะครับกล้วยที่ว่านี่หลายผู้หลายคนที่เป็นเซียนผู้รู้ผู้ที่ชอบกล้วยรู้แล้วว่านั่นคือกล้วย เทพพนมพี่น้อง ชื่อเป็นมงคลเสียเหลือเกินพี่น้อง นอกจากคุณค่าทางด้านโภชนาการ <laughs> นะครับ เป็นยาอายุวัฒนะแล้ว ยังมีชื่อเป็นมงคลอีกนะนี่เฮ้ยคักแท้ๆพี่น้อง เป็นผลผลิต ของ นะครับเกษตรผสมประสานโคกหนองนาพอเพียงแห่งนี้พี่น้องเอ้ย ใกล้สิครบรอบ2 ปีแล้วนะครับ เป็นกล้วยเทพพนมนะครับ หลายๆกล้วยที่เป็นมงคล อันนี้เพิ่น ถือว่าเป็นต้นแรกกอแรกนะครับ ที่เพิ่นให้ผลผลิต กล้วยเทพพนมพี่น้อง <laughs> เนี่ย โอ้ย คักคักคักพี่น้องเอ้ย ถือโอกาสนี้มาถ่ายทำคลิปนี้ให้พี่น้องได้ชมกัน โอ้ นี่นะครับ เหลืองๆเพิ่นเป็นปิดกีบ คล้ายๆกับมือเฮานบนี่นะพี่น้อง แบบนี้บ่เพิ่นจะเอิ้นเทพพนม ติดๆกัน โอ้ยสมัยแต่กี้แต่เก่าเสือย่านเอิ้นว่ากล้วยตีบเขาเจ้าเว้า <laughs> กล้วยตีบกล้วยทานีบ่หรือใดนี่ นะครับนี่ โอ้โหเบิ่งเอาพี่น้องนี่ อันนี้เป็นหวีแรก นะครับ เป็นหวีแรก หวีที่ออก แรกนะครับนี่ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เหลือง แปลกๆอยู่เด้พี่น้องเหลืองก็บ่ทันเหลืองแฮงบ่ทันได้สุกแฮงขนาดเป็นหวีแรก นะครับ ถ้าบอกว่าจะได้รับสารอาหารเป็นหวีแรกก็ว่าได้นะครับเนี่ย นี่หวีแรกพี่น้อง อันนี้นะครับน่าจะเป็นหวีที่สองนี่พี่น้องนี่หวีที่สองกล้วยเทพพนม หวีที่สองนี่พี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ยังบ่ทันได้สุกคัก แต่ว่าด้านที่เพิ่นถึกแดดเนี่ยน่ะก็อยากเหลืองๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าหวีที่สามนี่เด้พี่น้องที่ผมถ่ายเบิ่งครั้งแรกนี่ หวีที่สามนะครับ จนดำ <laughs> โอ้ยสงสัย นะครับสุกแล้วถูกแดดนำจนดำ ก็แปลกเด้พี่น้องเอ้ยอยากแปลกอยู่ว่า หวีที่สามจังสุก เหลือง ทั้งเบิดเลยครับเหลืองทั้งหวีเลยเด้พี่น้องเอ้ยนี่ หวีที่สาม หวีที่สี่พี่น้องหวีที่สี่ตัวนี้พี่น้องหวีที่สี่นี่ อันนี้เป็นหวีที่สี่ โอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16ลูกพี่น้องเอ้ยหวีที่สี่นี่ หวีที่สี่ อันนี้เป็นหวีที่ห้านี่พี่น้อง นี่ หวีที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 คือกันนะครับ นี่แหละครับหวีที่ห้า <laughs> โอ้ นี่พี่น้อง หวีที่หกเด้ หวีที่หกน้อยกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ๆ พุ้นละ หวีที่หกนี่ นี่ หวีที่หก ใต้สุดหมู่ ได้จักลูกหวีที่หกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ลูกพี่น้อง สั้นๆ อ้วนๆ <laughs> สั้นๆ อ้วนๆ เตี้ยๆ หวีที่หก มีอยู่หกหวี หวีที่สามสุกก่อนหมู่พี่น้อง เบิ่งดูนี่ หวีที่สามจนดำพี่น้อง ลืมสังเกตนะครับ ใบเพิ่น ก้านใบเพิ่นน่ะนะครับ ปกไว้อยู่ส่วนหนึ่ง ก็เลยบ่ค่อยเห็นนะครับ จนกระทั่ง โอ้ สังเกตคักๆ จะได้ฮู้ว่า อ้าว เพิ่นสุกแล้วนี่ สุกคาเครือแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คือกล้วยเทพพนมพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนที่บ่ค่อยสันทัดเรื่องกกเรื่องกล้วย มาเจอกล้วยลักษณะแปลกๆ แปลกๆ งามๆ แบบนี้ก็ลองเอาไปคิดพิจารณานะครับ ทราบมาว่าเขาเจ้าเว้านะครับว่า บวชชีนี่คักแท้ๆ หอมหวานนะครับ เอากล้วยเทพพนมไปบวชชีนี่สิ หอมสิหวาน แต่ว่าผู้เจ้าของนี่สิมักแบบประเภทจี่ได้ จี่หรือเผากล้วย กล้วยเกือบทุกชนิดนะครับพี่น้อง จี่หรือเผานี่แซ่บ <laughs> สุกก็แซ่บ แต่ว่าอันที่มักก็คือจี่เผาปิ้ง หรือว่ากล้วยปิ้งนะครับ แซ่บ สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่คือกล้วยเทพพนมเด้อพี่น้องเด้อ มีบริวารพร้อม <laughs> บริวารตัดเป็นท่อนนอนโคโลเคเลอยู่พี่น้องนี่ นี่ก็คืออ้อย เมื่อมีกล้วยแล้วก็ต้องมีอ้อยนะครับ ในขณะนี้ในช่วงนี้เทศกาลออกพรรษา เดือน 11 ผ่านไป เดือน 12 เข้ามาก็โย่ เทศกาลทอดกฐินพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ใด ประเพณีวัฒนธรรมไทย กล้วย อ้อยขาดบ่ได้พี่น้องเอาไปเฮ็ด บุญเฮ็ดทาน ในงานบ่ว่าสิเป็นบุญขึ้นบ้านใหม่ บุญงานแต่งงานงานหยังนะครับที่เป็นงานมงคลนี่นะครับ บุญพระเวท บุญผ้าป่า บุญกฐินนะครับนี่เอาไปใช้ได้เลยนะครับ กล้วยอ้อย เป็นสิ่งที่ประเทศไทยเฮาคนไทยเฮาได้พากันเฮ็ดได้พากันทำมา โอ้ยงามแต่พี่น้องเบิ่งทางใต้พี่คุณเทพพนม งาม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 พี่น้องเดี๋ยวให้เอาเพิ่นนอนลงเบิ่งกันให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้โหพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางใต้นี่เพิ่น โอ้งามอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยนี่พู้นน่ะ ป๊า เป็นวีเป็นวีอยู่พี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับนี่ นี่วีสุดท้ายนี่ <laughs> วีสุดท้าย นะครับ หวีที่5หวีที่4หวีที่3หวีที่2นะครับหวีที่1กล้วยเทพพนมพี่น้อง เป็นผลผลิต ที่มีความสุขตามีความสุขใจ ตาได้เบิ่งแล้วก็มีแฮง พอตาสัมผัส แพร่ซ่านมาเป็นความสุข ทางด้านร่างกายพี่น้องนี่ เทพพนม ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับนี่หวีแรกหวีแรกหวีแรก หวีแรกนะครับนี่ หวีสอง ผิวพรรณเพิ่นอาจสิบ่สวยบ่งามเท่าที่ควร เนื่องจากถึกดอกถึกแดดดินบริเวณนี้ก็อย่างที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องเลย อยากเข้มแหน่จักหน่อย นะครับ นี่ โอ้โหพี่น้องเอ้ยงาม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 แท้ๆงามแต่ว่าพี่น้องเอ้ย กล้วยเทพพนม ก็หวังว่าพี่น้องท่านผู้ชม คงสิมีความสุขตามีความสุขใจ นำเดียวเด้อพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณที่ ติดตามนะครับ รับชม สวนต้นไม้น้องโพนี่แล้วก็บ้านสวนสอนสมนึกนะครับ บอกกดไลค์บอกกดแชร์บอกกดติดตามกะ ก็ให้กดเบิ่งก็มีแฮงแล้วพี่น้องอย่างที่ว่านั่นแหละ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ